ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
มา up to date กันดีกว่านะคะมาตามโลกให้ทันกับเรากันนะคะซึ่งเรื่องแรกเลยเนี่ยนะคะจะมาอัปเดตกันอย่างที่บูมบอกไปเมื่อ
ใช่
เบรกที่แล้วนะเกี่ยวกับรถจักรยานการจอดรถจักรยานปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นที่กรุงเทพ
อืม
จะมีคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
เป็นบล็อกบล็อกปะ
สถานีอ่ะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรที่เวลารอรถเมล์อ่ะ
เออเออ
แต่ว่ามันจะมีล็อกให้แบบว่าจอดจักรยานได้แล้วก็หยอดเหรียญอ่ะ
ใช่ให้เช่าจักรยานในกรุงเทพอย่างงี้
ที่ กรุงเทพน่ะมีนะคะแต่ว่าล่าสุดเลยนะคะทางด้านศิลปะการออกแบบที่นิวยอร์กนะคะเปิดไอเดียใหม่ค่ะเป็นไอเดียเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะทาง
อ่า ครับ
Manifesto Architecture ค่ะออกแบบที่จอดรถจักรยานสำหรับเมืองใหญ่นะคะแล้วก็ไม่กินพื้นที่มากนักด้วยนะคะให้คนเนี่ยใช้จักรยานได้สะดวกขึ้นจอดรถจักรยานแบบแขวนมีลักษณะคล้ายกับชิงช้าสวรรค์ค่ะแล้วก็ใช้เพียงพื้นที่ซอกตึกเท่านั้นนะหรือว่าข้างๆกำแพงค่ะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายสามารถติดตั้งกับตัวตึกได้เลยแล้วก็รองรับเนี่ยจักรยานสูงสุด
อืม ครับ เออ ครับผม
20-36 คันเลยทีเดียวนะคะ
นี
เนื่องจากค่าน้ำมันที่แพงขึ้นทุกวันด้วยแล้วก็มีแนวคิดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้จักรยานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่คนในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะมาใช้จักรยานกันแล้วก็เป็นหนึ่งไอเดียดีๆที่ประหยัดพื้นที่ในการจอดจักรยานนั่นเอง
่ แล้วมาดูเป็นอะไรที่แปลกตาด้วยนะคือมันเหมือนเป็นงานศิลปะตกแต่งอย่างหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยฮะเออคือมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเหมือนกับชิงช้าสวรรค์จักรยานประมาณนี้นะฮะ
เออ เออ
เออเขาท่าเป็นไอเดียที่เจ๋งดีเหมือนกันนะฮะ
เออน่ารักอะ
เออมาถึงข่าวที่2กันบ้างดีกว่านะฮะเป็นเกี่ยวกับงานตกแต่งเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับตู้โทรศัพท์นะฮะซึ่งเขาเนี่ยได้นำตู้โทรศัพท์ถ้าทุกคนเห็นบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ค่ะ แห้งเหี่ยว
เออกระจกแตกว่างอ่ะเป็นแบบรอยขีดข่วนบ้างแหละแต่ว่าเขาเนี่ยได้มาประยุกต์นะฮะที่นี่เลยเขาได้นำตู้โทรศัพท์ที่เก่าเนี่ยมาทำเป็นตู้ปลานั่นเองนะฮะ
เออ ใช่แล้วจาก
และใช่
ศิลปินฝรั่งเศสนะชื่อเบเนเดโต
เบ
บอ
นฟาริโนประมาณนี้นะเป็นภาษาฝรั่งเศส
ใช่ เบเนีย
เดเซเล่ดิเซเล่อะไรสักอย่างนะเป็นชื่อฝรั่งเศสของเขาเขาบอกว่าเขาได้นำตู้โทรศัพท์เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงภายใต้คอนเซปต์นะฮะ
ดีไซน์ เออ
Phone Booth Aquarium ครับหรือว่าอควาเรียมในตู้โทรศัพท์นั่นเองโดยเขาเนี่ยได้เอารูปแบบของการนำตู้โทรศัพท์เนี่ยนะมา modify ใหม่ ทำการปิดตู้ให้สนิทแบบนี้นะให้น้ำออกไม่ได้แล้วก็ install ระบบไฟเข้าไปนิดนึงออกซิเจนอีกนิดหน่อยแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ปลาทองสีสวยเข้าไปนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเป็นงานศิลปะการจัดวางของศิลปินที่ถูกนำไปติดตั้งอยู่ในหลายประเทศนะฮะเขาบอกว่าตู้เนี้ยก็มีวางไว้ที่ฝรั่งเศสเบลเยียมหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยใครที่ไปโอซาก้าเนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันทีเดียวนะฮะเขาบอกว่ากลุ่มคนรักปลาทองเนี่ยเขาก็ใช้คอนเซปต์นี้เนี่ยในการจัดแต่งตู้เหมือนกันนะฮะและโปรเจกต์นี้เนี่ย ยังนำมาขยายใช้ในชุมชนจริงแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเจ๋งเลยนะฮะเป็นไอเดียที่เรียกว่ายังไงอะแปลกตาเป็นเหมือน
ใช่ ดีอ่ะ
decoration ในตกแต่งริมถนนให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้น
บูมชอบนะน่ารักดีแต่ว่าถ้ามาอยู่เมืองไทยนี่ป่านนี้ก็โดนช้อนไปขายแล้วอะ
<laughs> เออจริงหรือไม่ก็ปลาทองอาจจะร้อนตายเพราะว่าถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยเออประมาณนี้
เออ แต่น่ารักบูมชอบนะเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยแหละมันเหมือนกับพอเวลาเราเดินไปไหนอย่างเงี้ยบางทีแบบเห็นไอ้ตู้โทรศัพท์สกปรกสกปรกกับเห็นตู้โทรศัพท์ที่สกปรกแต่ข้างในใสๆเป็นตู้ปลา
ใช่ แบบนี้นะ เออ
มันให้คนละ feel กันเลยนะ
ใช่อันนี้ไม่เหมือนของตกแต่งอย่างหนึ่งนี้นะ
เออ
คือมันเรียกความสนใจจากแบบนักท่องเที่ยวให้คนไปถ่ายรูปได้ด้วยประมาณนี้
ใช่แล้วนะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันใครที่ไปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเมื่อกี้เห็นตู้เป็นน่าจะเป็นของอังกฤษนะคะ
ใช่
แล้วก็มีที่ญี่ปุ่นด้วยโอซาก้าอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะมาที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าพูดถึงญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยนะเราจะต้องซื้อขนมที่มันเป็นของฝาก
โอซาก้า ครับ ใช่ ญี่ปุ่นนี่เรียกว่าขนมหลายอย่างที่เป็นแบบ top hit เลยใครไปนี่ต้องซื้อมานะฮะ
หล่อยลืม
ใช่ครับผม
คิดแคทป๊อกกี้โตเกียวบานาน่าไดฟูกุรอยส์อะไรเยอะแยะมากมายวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่ามีขนมอะไรบ้างนะคะที่น่ากินบ้างเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวีซ่าญี่ปุ่นก็ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมคนก็เดินทางไปญี่ปุ่นเยอะมากอันดับแรกเลยนะคะขนมที่คนซื้อเยอะมากที่สุดนั่นก็คือโตเกียวบานาน่านั่นเองออกมาหลากหลายรสชาติมากนะมีทั้งคาราเมลนี่อันนี้เป็นช็อกโกแลตนม
อ่า <laughs> เออ ครับ อืม อืม
จริงๆแล้วข้างในเนี่ยนะคะมันคือเค้กฟองน้ำที่ทำรูปกล้วย
อืม
เคลือบด้วยมีหลากหลายรสอันนี้เป็นรสโกโก้
ครับผม
เป็นโตเกียวบานาน่าโนคุโรเบะนั่นเองนะคะเป็นครีมคัสตาร์ดรสกล้วยอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วก็พอกินเข้าไปจะรสชาติกลมกล่อมขมๆหวานๆกลิ่นกล้วย
เออ อ่าครับผมก็เรียกว่าเป็นที่ฮอตฮิตอันนี้ถ้าพูดถึงใครไปญี่ปุ่นก็เป็นอันดับต้นๆนะฮะแล้วก็ยังมีอีกนะฮะขนมที่เรียกว่าโยกังเขาบอกว่าโยกังเนี่ยเป็นขนมเก่าแก่ของญี่ปุ่นทำมาจากถั่วแดงและวุ้นอันนี้เราเหมือนเคยกินนะมันจะเหมือนแบบเยลลี่ไม่ชอบเหรอ
นก
พอกัดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นถั่วแดงอันนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้นะเราเคยซื้อที่ไดโซ60 บาทก็มีขาย
จริงๆตอนนี้ขนมญี่ปุ่นอยากซื้อนะคะเปิดอินสตาแกรมค่ะ
เออ เออคนจะมาแม่พ่อค้าแม่ค้านี่เพียบนะ
ใช่อ่ะต่อมาดีกว่านะคะอีโม
โยกัง
โยกัง
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับน้ำตาลเป็นมันเทศนะคะน้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยถูกนำมาใช้ส่วนผสมของอันนี้นะคะขนมเองเนี่ยไม่มีใส่สารกันบูดเลยก็คือข้างในคงเป็นมันเทศแต่ข้างนอกเป็นน้ำตาลเคลือบ
อืม อืมหน้าตาคล้ายๆลูกชุบเหมือนกันนะบ้านเราอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่
อ่ะต่อมาอีกอันหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าโกมะทามาโกะครับผมเขาบอกว่าเป็นแป้งนะฮะเชสเทลล่าทรงรูปไข่
อร่อย
หุ้มด้วย
ข้างในเป็นงาดำ
งาดำกวนพร้อมด้วยช็อกโกแลตขาวโอ้โหอะไรมันจะเคลือบเยอะขนาดนี้
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
ดูจากลักษณะเป็นเลยรสชาติเป็นไงนุ่มๆหรือว่าแบบ
ก็งาดำอ่ะ
งาเลยใช่ไหม
เอองาดำอ่ะส่วนผสมของงาดำอ่ะใครที่ชอบทานธัญพืชอ่ะอร่อย
เออฮะ เออนะฮะ
เออ นะอ่ะต่อมาค่ะ
อาเกะมันจูนะครับผม
อาเกะมันจูนะคะคือซาลาเปาทอดค่ะไส้ถั่วแดง
ทำไมมันดำขนาดนั้น
มันทอดไงแล้วอันนี้มันคือที่หน้าวัดอะไรสักอย่างอ่ะวัดเมจิป่ะวัดอะไรนะ
เออ
ของญี่ปุ่นอ่ะมันจะมี ซาลาเปาทอดอยู่อันนี้ก็เป็นซาลาเปาทอดหนึ่งอันนะข้างในเป็นไส้ถั่วแดงก็คือก็รสชาติถั่วๆญี่ปุ่นนี่เขาชอบกินถั่วเนาะ
เออ ถั่วแดงถั่ว
อ่ะต่อมาเซมเบ้
ครับผมโคเมะโคเมะเซมเบ้ครับผม
แป้งย่างนั่นเองนะคะแป้งเซมเบ้ผสมด้วย แบบข้างๆโรยอัลมอนด์คือมีหลายรสชาติแต่จริงๆมีทั้งรสข้าวขาวรสข้าวแดงแล้วเขาก็จะโรยผงแบบ
อืม
seasoning อ่ะแบบให้มันเป็น
รสชาติเงี้ยเหรอเออ
รสชาติ รสชาติต่างๆบาร์บีคิวก็คือแป้งอ่ะ
เออแป้งทอดนั่นเองอะแล้วก็ปรุงรสอะไรประมาณนี้
เออ ใช่
ครับผมเอามาต่อมาอีกอันหนึ่งอันนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเพราะมีขายบ้านเราก็เยอะนะโดรายากินั่นเองฮะ
ค่ะ เออ
อันนี้ก็คือทำจากแป้งเชสเซล่าเหมือนกันผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ข้างในเป็นไส้ถั่วแดงหอมหวานรู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่อะไรจะถั่วแดงเยอะเหมือนกันนะ
ถั่วอีกแล้ว จริง
เออ
กินข้าวเสร็จก็ถั่วแดงร้อน
อันนี้ของโปรดโดเรมอนใช่ไหมโดรายากิเออ
เออโดเรมอนชอบกิน
<laughs> ครับ
ต่อมาค่ะคารินโตะค่ะอันนี้เนี่ยนะเป็นขนมที่มันเป็นแท่งๆ
อืม
ทำจากแป้งทอดในน้ำมันแล้วก็รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้แหละ
ลักษณะคล้ายๆแบบมันทอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
โออิวถ้าจะแข็ง
เอออันนี้หน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะอ่ะต่อมาครับนินเกียวยากิครับก็คงเป็นคอนเซปต์เดิมคือเป็นถั่วแดง
เอออันนี้มีขายที่เอเซตัน
เอออันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบรูปร่างตามที่เห็นนะฮะก็ทำเป็นรูปต่างๆรูปพืชรูปอะไรก็ว่าไปก็คือเหมือนขนมปลาใช่ไหม
ขนมปลาขนมปลา เออ
คล้ายๆกันก็ไส้ถั่วแดงเหมือนกันกัดออกมาก็จะมีไส้เป็นแป้งประมาณนี้คล้ายๆกัน
ใช่ ถูกต้อง ต่อมานะคะอันนี้คามินาริโอโคชิค่ะ
อืม
เป็นคล้ายๆข้าวแตนนะ
เขาอะไรนะเขาแต่งเป็นธัญพืชใช่ไหม
ข้าวแตนอ่ะ ธัญพืชทอดกรอบแล้วก็มีรสชาติหัวนี้เนี่ยของไทยเลยคือญี่ปุ่นเขาสุขภาพดีเขาชอบกินธัญพืชป่ะนี่ขนาดขนมของเขานะยังเป็นธัญพืชธัญพืชเลย
เออ เออมาจากถั่วมาจากอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีโตเกียวบานาน่านี่แหละที่ไม่ธัญพืช
ที่แหวกแนวไปนิดนึงนะ
ใช่
อันนั้นก็เป็นขนมญี่ปุ่นที่เรียกว่าใครไปไม่รู้จะซื้ออะไรก็พวกนี้แหละเป็น
นะ
list ที่แบบว่า top hit นะฮะก็ลองเลือกซื้อกันดูแล้วกัน
ถูก ใช่แล้วค่ะอ่ะนี่เราแนะนำกันไปแล้วนะคะเป็นขนมแบบเยอะแยะมากมายเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นยังมีขนมอีกเยอะเลยนะมีทั้ง ชีสเค้กชีส
อ่า
เป็นชีสนะเป็นก้อนแล้วเป็นชีสเค้กอันนี้ต้องไปที่โกเบ
อ่า
แล้วก็มี เป็นขนม คัสตาร์ด
อืม
มันคล้ายๆกับคัสตาร์ดอะนะ แต่ว่ามันเป็นแบบแป้งกรอบๆแต่ข้างในเป็นดึงๆคือเป็นชีสคัสตาร์ด คัสตาร์ดชีสมีขายที่
อ่า
ถนน ของโอซาก้าที่มันเป็นถนนเดินอ่ะ
อ่าครับผม
เออเขาเรียกว่าถนนอะไรนะที่มันแบบเดินยาวๆอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ที่ฮิตๆกันอ่ะคล้ายๆกับ
เออ
Walking Street ของโอซาก้าแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เออ แต่ว่าถ้าไปโอซาก้ามีแน่นอนเนี่ย
เด็ด มีแน่นอนแล้วคนต่อคิวซื้อเยอะมากเดี๋ยวคิดว่าขนมอะไรออกอีกเดี๋ยวจะบอกนะ
อ่า ไม่เดี๋ยวนี้เราเห็นอะไรที่ไม่ใช่อ่ะพูดนอกเรื่องไม่ใช่ขนมที่เขาบอกว่ามาจากญี่ปุ่นอะไรสาหร่ายอะไรโมริโมะอะไรเคยเห็นป่ะ
เออเออเออ
ที่เอามาแช่น้ำลอยๆเขาบอกว่ามาจากฮอกไกโดป่ะ
โมริโมะโมริโมะเออ ที่ในห้าง
เออ
พวกโต โตคิวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีขาย แล้วก็ไปดูได้ชั้นแผนกชั้นเครื่องเขียนนะคะ ชั้นบนๆที่โอซาก้าไปดูแล้ว นอกจากโมริโมะแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีขวดเล็กๆเหมือนกันมีกุ้งตัวเล็กมาก ตัวเท่ากับไอ้ที่ให้อาหารปลาไอ้ลายแดงอะ
เออเออ
ตัวอย่างนั้นอะแต่เป็นกุ้ง
แต่เอามาเลี้ยงที่
อยู่ในขวดโหลเล็ก
อ๋อต้องให้อาหารเหมือนป่ะ
ๆบูไม่รู้เหมือนกันบูไม่กล้าซื้อกลับมาเพราะมันเป็นสัตว์ มันเอากลับมาไม่ได้ปะไม่รู้ไม่กล้าเอากลับมาแต่คือเห็นน่ะแต่ก็แบบเฮ้ยทำไมกุ้งมันตัวเล็กขนาดนี้ตัวเท่าไรแดงเลย
<laughs> เออ เออ เออ
แต่ใครจะกล้าซื้อกลับมาเพราะว่าเฮ้ยถ้ามันตายอ่ะมันคือชีวิตป่ะแล้วมันขึ้นเครื่องบินความกดอากาศอีกอ่ะ
มันจะรอดมาถึงบ้านเราไหมใช่ไหม
แล้วมันคือกุ้ง เออมันคือกุ้งกลับมาแกเป็นไรแดงแน่นอนอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่ามันตายกลับมาก็เอามาทำเป็นกุ้งเต้นบ้านเราได้
ไม่มันเล็กมากมันเล็กแบบ
<laughs> คือตัวจิ๋วเลยเหรอ
มันเป็นกุ้งอ่ะแต่มันตัวเล็กเท่าไรแดงแบบ เล็กมากอ่ะเล็กแบบ
เออ
ไส้ดินสอหักอ่ะ
เออ
นึกออกปะไส้ดินสอแบบหักแบบเล็กๆเลยอ่ะ
เออ
คือเกิดมาไม่เคยเห็นกุ้งตัวเล็กเล็กกว่ากุ้งแห้งของกุ้งแห้งของกุ้งแห้งอีกอ่ะ Okay.
โอเค
ใส่อยู่ในขวดโหลเล็กแค่เนี้ยใส่ในขวดโหลแค่เนี้ยแต่มีกุ้งแบบเกือบ10ตัวนะ
เออ Okay. อ่าใครอยากเห็นก็ลองไป search ดูแล้วกัน
เออ ลองไปดู ใช่แล้วนะคะ
ครับผม
ตายแล้วเรื่องญี่ปุ่นนี่
เฮ้ยเรียกว่าคนไทยเราก็ชอบไงคืออะไรที่เป็นญี่ปุ่นแล้วช่วงนี้แบบฮอตฮิตมากไปกันอัพอินสตาแกรมนะตลอดเวลา
อืม ใช่ ใช่ช่วงนี้ช่วงกุมภาหลายคนกำลังไปสกีกัน
ตอนนี้มันกำลังหิมะตกใช่ไหม
ใช่ไปสกีกันเต็มไปหมดเลยเพื่อนบูม
อ่าเห็นแบมจะได้ไปด้วยนี่เดือนหน้าอิจฉาแบมมาก
อิจฉา เออรำคาญแค่นี้นะอ่ะพักกันแป๊บนึงดีกว่าค่ะเบรกหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาไปเที่ยวเมืองไทยกันบ้างดีกว่าเที่ยวญี่ปุ่นสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวมาเที่ยวเมืองไทยกันกับ
<laughs> โอเค ครับผม
Travel Tip ค่ะ
ครับ
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา